สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันยามมื้อเช้าพี่น้องในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ที่โคกหนองนาที่เดิมที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมื้อนี้นะครับได้เอาปูนขาว มาห้อยตามโคนต้นไม้นะครับ ตามเงาไม้นะครับเพื่อฆ่าเชื้อราพี่น้องรู้สึกว่าความชื้นสูง ความชื้นสูง ประกอบกับดินเป็นดินขี้ดินดากดินกรดนะครับพี่น้องเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาจะค่อนข้างเหลือง ก็เลยเอาปูนขาวมาห้อยเพื่อปรับสภาพนะครับ ได้มาบ่หลายพี่น้องก็เลยห้อยแบบหย่อมๆในจังหน่อย นะครับเลยห้อยแบบหย่อมๆจังหน่อยนะขาวออกหลอกแหลกๆนี่แหละโดยฝีมือของยายแก้วเนาะ <coughs> นะครับ กล้วย นะครับกำลังขึ้นพี่น้องเป็นกล้วยเตี้ยนะครับกล้วยเล็บมือนางบ่แม่นพันธุ์ใหญ่ปานใดนะ อ่ะหลังจากใส่ปุ๋ยไปอาทิตย์ก่อนนั่นก็เริ่ม ปีนใบพอบ่แผ่ขึ้นมาแน่แล้วเนาะสำหรับพืชที่ทนก็สภาพดินเปรี้ยวได้ดีก็บ่ค่อยมีปัญหาเช่นผักอีตูจังซี่ งามดีเนาะพี่น้องเนาะส่วนพวกผักขาผัก มะเขือบางอย่างนี่นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างจะบ่ถือกับดินเปรี้ยวปานใดก็เลย อยากเหลืองมะยองมะแยงจังหน่อยเอาคอยปรับปรุงไปพี่น้องเฮ็ดจังได๋แหละมันเป็นดินเปรี้ยวนะครับ เพราะว่าขุดสาขึ้นมา ส่วนแปลงนี้นะครับอ่าก็ บ่ฮู้ว่าจะจังได๋ดีมันหลายแผนนะครับหลายความคิดเดี๋ยวฮอดเวลาจังจึงจะว่าอีกเทื่อนึงเนาะ ช่วงนี้ปล่อยว่างไว้ซะก่อนนะครับ สำหรับร่องกลางนะครับแปลนจากปางนี่เขาเจ้าก็หลายคนก็ถามมาว่าสิเฮ็ดหยังบ่ท่าน อ่ะเดี๋ยวครับคนใจชาวทุ่งกำลังไปซ้ำกามอนเบอรี่พันธุ์ใหญ่นะครับพี่น้อง หมาเข้าโปมือโปมือพี่ นะครับจะมาปลูกใส่บริเวณนี้ละแล้วก็เฮ็ดซุ่มนะครับเฮ็ดโดมเลย ยางลอดเขาว่าเถาะเก็บกินเป็นห่มไปในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายท่านก็แนะนำมาว่าเฮ็ดเกษตรเชิงท่องเที่ยวนี่ เงินสิบ่ไหลมาอยู่บ่ <laughs> รายได้สิบ่ไหลมาอยู่บ่เพราะว่า หลายคนหลายท่านเขาเจ้าก็เขามาเบิ่งแล้วเขาเจ้าว่าโอ้คักอยู่บรรยากาศกันต้นไม้หลายๆจัดดีๆนี่ง่อย เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สบายแต่เงินค้ำไหลมาเทมาตามคนมาเที่ยวนะครับจะเฮ็ดแบบบุฟเฟ่ต์พี่น้องนะครับจะได้หยังเก็บบ่เลยแล้วจะไปจ่ายเงินอยู่จุดเดียวสินะนะครับว่าสิพากันเฮ็ดจังซั่นล่ะครับคุยกับยายแก้วอยู่เนาะ นะครับ คือทุกอย่างในสวนเฮานี่สามารถย่างเก็บเองได้เลย แล้วก็ไปจ่ายเงินอยู่จุดเดียวนั่นนะครับจะง่ายดีเนาะพี่น้องเนาะ มาพริกสิบบาทเนี่ยเอาไปเอานะครับเฮากับให้เขาเก็บเอาเลยสมราคาสิบบาทหรือราคาเท่าใดเฮาก็ว่ากันไป นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดทั้งนี้มากก็จะเฮ็ดสวนผัก ยกโดยจะปรับไอเอากองเลี้ยงจิ้งหรีดมาปรับเป็น แปลงผักยกสูงเนาะพี่น้องเนาะจะปลูกผักสลัดนะครับสลัดหลายๆสายพันธุ์สลัดแดงสลัดเขียวสลัดขาวสลัดกรอบก็ว่าไปนะครับ อ่าเฮาจะเฮ็ดผักอายุสั้นซะก่อนนะครับ ซ้ำต้นไม้สุนีใหญ่เนาะมักมีมักม่วงใหญ่ อันนี้มักกะทันแอปเปิลพี่น้องนมสดพันธุ์ใหญ่นะครับซ้ำกำปั้นกำปั้นเนี่ยกินหวานแซ่บ อ่ากำลังติดดอกเลยอ่าได้ถ้าเบิ่งหมากเขาจะก็จะเป็นจังได นะครับข้างๆก็มีปลาเขาเจ้านี่ก็เขาออกห่วงเขา เหลืองสีทองนะครับ เป็นหมองท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีอ้าวเชิญพี่น้องมาเยี่ยมมาชมเด้อบ่ได้มันเขาโลกเขาลอยบ่ละวะ ส่วนนี้นะครับจะเฮ็ดเป็นโดม ผักนะครับพี่น้องจะเอาหมากบวบหมากฟักหมากหยังมาปลูก ให้มันห้อย สักสะลงมาเอากระยางหลอดก็มาเก็บไปกินเลยหมากบวบหอมหมากบวบ เลี่ยมหมากบวบยังก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวมัน สิลองเบิ่งสักก่อนนะครับลองเบิ่งโดมน้อยๆสักก่อนขันมันคือ อาจจะยับไปอีก อาจจะขยับขยายไปอีกนะครับใส่ตาข่ายนี่แหละเป็นหมองเขาจับเครือเขาเนาะให้มือเขาจับพันกันมาจะเป็นมะอื้อมะแตง นี่ผู้ที่ลงมือเฮ็ดว่าเถาะนี่ กำลังห้อยปูนขาวใส่ต้นไม้อยู่นี่ เป็นตะพ่อป่ะเถาะ พ่อหาซื้อมาไหม แต่ว่าตะไคร่มันผัดบ่ย่านดินสมมาได้ที่พี่น้องขึ้นกอดีอยู่พุ่น นะครับตะไคร่ผักอีตูผักกะเพรานี่บ่ย่านดินสมมาได้เนาะขึ้นดีอยู่พุ่น นะครับแต่พวกที่บ่มักดินสมมาได้นี่พวกผักขาพวกมักพริกมันนี่ นะครับมันยองมันยังอยู่ อ่ะนี่เป็นโดมผักนะพี่น้องเนาะโดมผัก ก็คือ เขาจะปลูกเส้นนี้เดี๋ยวปลูกซะก็จะหาไม้มาซักให้เขาขึ้นพันขึ้นมาเขาก็จะมามุ่งกันอยู่เทิงไปแล้ววะเนี่ย เนาะหมากเขาก็จะ หลอดออกมาเนี่ยก็ย้อนสักสะเนี่ย นี่สิใส่มะละจีนมะละใส่ยังก็แล้วแต่ นะครับเดี๋ยวจะเบิ้งนะครับเฮ็ดโดมไว้ซะก่อนเนาะ โล่งปลูกผักก็จะใส่กันอยู่คุ้มเฮ็ดเอาอยู่เมื่อวานเนี่ย อ่ะนะครับส่วนเดินนี่นะครับตรงบริเวณนี่อะไรนี่ที่ที่ว่างๆนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้สร้าง มันสร้างละเฮ็ดเองเลยหา มาปลูกโรงเรือนแล้วก็ เอากองจิ้งหรีดออกมามาปรับเป็นโรงเรือนปลูกผักนะครับ เดี๋ยวพุละเขาแล้วพุละพี่น้องนะครับจะได้เอาจะได้ขุดเอานาดินพร้อมนาดินอยู่น้ำให้หน้านี่ นะครับขึ้นมามาผสมกับ ปุ๋ยหมัก กี่แกบเก่าแกบขี้ไก่พี่น้องนะครับ ปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็น้ำจุลินทรีย์ต่างๆนะครับจะได้ทำการปลูกผักเนาะส่วนนี้เป็น ก้าพริกนะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าพริกเครือว่าซั่น ท่านงอกอยู่ อ่ะส่วนหนึ่งก็ได้ได้กินนี่พี่น้องหมากพริกเป็นหมากนะครับ เป็นแบบยากๆก็จะเป็นแบบฝืดๆนี่ ผักขา พี่น้องซ้ำมันอยากเป็นหมากให้กินอยู่หรอกเนาะ ครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าจะได้จังว่ากันอีกพี่น้องนะครับสำหรับโคกหนองนาเขาเนาะนะครับ คอยปรับคอยปรุงไป จะได้รับมันเริ่มต้นมาจากสีเด้ดินกับดินสภาพนี่เนาะ เขาเนี่ยก็นะครับ ก็ค่อนข้างจะเปลืองปุ๋ยเจ้าหน่อยเนื่องจากมันเป็นที่หน้าเก่า มาต่ำกว่าหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วจะเป็นหน้ามาเนี่ย <laughs> อ่ะคลิปหน้ามีอย่างดีๆพ่อกับไม่พี่น้องนะครับคลิปนี้เอาบรรยากาศ มาฝากพี่ฝากน้องซื้อดอกเนาะ ปลาเฮาก็ กำลังจุบจับจุบจับ จะเฮ็ดเป็นเกษตรท่องเที่ยว แบบ เดลิเวอรี่ ย่างเก็บเองเลย นะครับ โอ้ปลาทับทิมพี่น้องตัวใหญ่หมดลอยหลังเห็นหลังอูรูรูมาสีแดงๆ พูด กำลังขึ้นมาเล่นน้ำ เอาเช้านี้หนีจากปุ๋ยจากยามาข้าวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พักผ่อนนะครับ โอ้กำลังมา ได้ยินเสียงคนเข้ามาเลยพี่น้อง ต้มไข่ เก็บไว้แล้วบ่หมักแตง อืมได้ไปหาหมักแตงมาตำเช้าน้ำ อิ่มแล้วเลยบ่มาไก่เนาะ โอ้